สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆ คนที่ชื่นชอบตัวเลขด้วยกันนะครับ มาพบกับผมครับหนุ่ยคุยเรื่องหวย หรือแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวย channel นะครับ ปากกานี่มีไว้เพื่อชี้นะครับ บางคนคอมเมนต์เข้ามาไม่รู้ เข้าใจหรือเปล่าว่าเอาปากกามาทำไม ปากกามีไว้เขียนนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจ นะที่คอมเมนต์เข้ามา อยากจะให้เข้าใจนิดนึง นะครับใช้สมองนิดนึง ปากกาดินสอเขามีไว้เขียนนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องมา คอมเมนต์พูดคุยด่าทอปากกาคืออะไรโอ้ นะครับต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับ เห็นเขาคอมเมนต์เข้ามาว่าว่าปากกาคืออะไรก็ <laughs> ก็เลยต้องมาตอบในในในช่องนะครับ โปรดเข้าใจตามนี้นี่คือปากกาไว้เขียนนะอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันนี่คือปากกา นี่คือดินสอเอาไว้เขียนนะครับ <laughs> เอาไว้เขียนเอาไว้ชี้นี่นะ <laughs> โอ้ยสารพัดสารเพจริงๆก็ไม่เป็นไรครับคอมเมนต์เข้ามาว่าได้ กด YouTube เขาไม่ให้ด่าทอกันอยู่แล้วนะ <laughs> อ่านให้ดีคุณก็ทำช่องผมก็ทำช่องเหมือนกัน ก็ไม่รู้จะถ้าไม่ชอบก็ผ่านเขาก็บอกกันอยู่ ชอบ ก็จัดขัดก็ผ่านเขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นการไตเติ้ลเพื่อตอบคำถามของคนที่เม้มเข้ามาเท่านั้นเองนะต้องขอโทษ เอฟ ซี ที่ตั้งใจจะดูนะครับวันนี้ผมพาท่านมาพบกับเก่งจริงนะครับ นิตยสารคุณภาพ ไม่แน่เขาไม่ตั้งชื่อว่าเก่งจริงหรอกครับ นี่คือเอกสารอีกฉบับหนึ่งนิตยสารอีกฉบับหนึ่งที่มีคุณภาพ ไม่ถึงขั้นเป็นแชมป์หรือเป็นเจ้าแต่ก็ ไม่หย่อนไปกว่า เจ้าอื่นๆนะครับ งวดนี้เก่งจริงเจ้าแม่ทองมาวางเลข ไว้ที่สองกับเจ็ดนะครับเลขหน้าปก ไว้ที่สองกับเจ็ด นี่สองเจ็ด ผมมองอยากให้มองไปที่ทั้งสองตัวเลยนะครับงวดนี้ แต่น่าจะเป็นเลขล่าง สองกับเจ็ดนะครับ เจ้าหนึ่งเขาให้มาเลขล่างอยู่ที่หนึ่ง สองแล้วก็สาม อีกเจ้าหนึ่งให้มาอยู่ที่เจ็ดกับเก้า นะอยากให้ เอฟ ซี เข้าไปดูนะครับผมลงไปแล้ว ผังเลขกับ หลวงพ่อปากแดงนั่นคือเลขล่าง ถ้างวดนี้สองกับเจ็ดออกล่างงวดหน้าเก่งจริงก็จะไปอยู่ในโหมด เลขล่างนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เก่งจริงเจ้าแม่ทองมาให้ไปที่สี่กับห้า หลายคนมองไปที่บนหมดเลยสามสี่ห้าใช่ไหม ถ้ายังจำได้ สามสี่ห้า ที่ผมบอกว่าศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนี่ยศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนี่ยศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า มันก็ออกไปที่ศูนย์สาม ตัวนี้ตั้งตั้งเลยไปนิดนึงแต่แต่ในเล่มเข้านะจะบอกให้ อังวันนี้อยู่ที่สองกับเจ็ดนะครับให้เล็งไปทางเลขล่างก่อนกันแล้วกันนะครับ อ่ะมาปอชัยเชษฐ์ ปอชัยเชษฐ์เขาวางเลขบนไว้ที่หลักร้อยเก้ากับห้า สิบหนึ่งกับสี่หน่วยห้ากับสอง สวยนะครับ วางไปที่สี่นะครับ งวดนี้น่าจะมาแบบเดิมๆแบบเดียวๆนะเลขงวดนี้เพราะแต่ละเจ้าให้มาลักษณะ ไม่ต่างกันเลยนะครับ นี่ ผมให้มองไปที่สี่นะครับงวดนี้เต็งไปที่สี่กับห้า นะ อาจจะเหมือนงวดที่แล้วนะอาจจะเหมือนงวดที่แล้วนะ เอฟ ซี นะเต็งไปที่สาม สี่ ห้า งวดนี้ผมก็อยากให้มองไปที่ สาม สี่แล้วก็ห้านะครับ สาม สี่ ห้า ของปอชัยเชษฐ์นี่แหละเราก็มองไปที่นี่เป็นเลขบนนะครับ หลักร้อยเราก็ยังยืนตามเขาอยู่งวดที่ผ่านมาเข้าหรือไม่ของชัยเชษฐ์ เข้าที่ตัววิ่งนะครับวิ่งศูนย์ นะที่เราวงกัน มาออกที่ ศูนย์ สาม ที่ผมวงว่าสี่ เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์ห้าจำได้ไหมเอ่ย ของเขาใช้ได้นะครับ งวดนี้ ไปที่สี่มีตัวอะไรที่สี่ นะครับมีอยู่ สี่ห้าแล้วก็สี่สอง นะครับ สี่ห้าแล้วก็ สี่สอง ถ้าจะเพิ่มสองตัวนี้เป็นเลขหลักร้อยนะ เราก็อาจจะมัน เอาตัวอื่นเข้ามาแทรกนะ เอาเลขห้ากับเลขเก้าไป มันก็จะสองกับห้านะเพราะเขาวิ่งสองกับห้านะครับ เอฟ ซี ดูดีๆนะ เนี่ยมันมันจะทิ้งเขาไม่ได้นะเลขวิ่งเขาอยู่ที่สองกับห้า นี่แหละมันก็จะประมาณนี้ผมว่ามันเข้าตัวหนึ่งอะสอ นะ ผมว่าสามสี่ห้าเนี่ยมันเข้าตัวหนึ่งนะ มันจะไม่จับคู่วินนะ สาม สี่แล้วก็ห้า นะครับ ของปอชัยเชษฐ์นี่แหละน่าจะเข้าคู่ตัวหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ต่อไปนะครับสราชสารนะครับงวดนี้วางไปที่ หนึ่งกับสองบน แล้วสองกับหนึ่งล่าง อืม นะเลขหน้าปกสองกับห้านะเอ้ยสองกับเจ็ดนะ เลขหน้าปกสองกับเจ็ดนะครับ ถ้าท่านใดไม่ชอบว่าผมใช้ปากกาชี้ก็ผ่านได้นะเพราะถ้าไม่ชี้อ่านไปอย่างให้อ่านอย่างเดียวเอ๊ะจะรู้หรือเปล่าว่าผมอ่านตรงไหน แม้ตัวผมเองนะ รางวัลที่หนึ่งก็ต้องเป็นหนึ่งเขาให้มานะ หนึ่งกับสองสร้อยทิพล่างสองกับหนึ่งนะครับ อาจารย์ตรงหกนะครับมาแปลกเลยงวดนี้อาจารย์ตรง วางสามตัวไปที่เก้า หกแล้วก็สี่นะครับ เดี๋ยวดูสอราชสารชักนิดนึงนะ สอราชสาร เก้ากับศูนย์ ขาดไม่ได้เลยเห็นไหมครับ ออกเก้าไปที่เจ็ด เก้า ศูนย์ไปที่ศูนย์ สามนะครับ ส่วนที่เขาวางเลขกลางไว้หก ห้ากับหกเนี่ย ไม่เข้า เขาวางตัวเดียวนี้แม่นกว่า นะอ่านอ่านใจอาจารย์นะขอโทษนะอาจารย์ ขอโทษอาจารย์ราชสารผมว่าอย่างเงี้ยแม่นกว่าเพราะฉะนั้นเขาจึงวางหนึ่งกับสอง สองกับหนึ่ง ด้วยความมั่นใจของอาจารย์ว่ามีหนึ่งกับสองแน่นอน ไม่บนก็ล่างนะครับอ่านใจเหมือนกันกับผม ผมให้มองไปทางเลขล่างนะครับสองกับหนึ่ง หนึ่งกับสอง เพราะเลขบนผมมีอีกสูตรหนึ่ง ไม่ไม่ไม่ติดหนึ่งกับสองนะครับ เพราะฉะนั้นเอาหนึ่งกับสองมาไว้ล่างของสราชสารนะครับ อาจารย์ตรงหก งวดที่ผ่านมาสองนะ งวดที่ผ่านมาสองไม่เข้านะครับ สองไม่เข้า แต่สามตัวมาตัวอยู่ที่แปดสองเจ็ด บนไม่มาแต่มาเจ็ด ที่เจ็ดเก้า ไม่ติดอีกเหมือนเดิม งวดนี้ อาจารย์ตรงให้หกนะ ผมก็ยังมองไปเลขล่างอีกเหมือนเดิมกับงวดที่ผ่านมานะ สราชสารมีหนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสอง อาจารย์ตรงมีหกมันก็เพิ่มมาอีกตัวเป็นหก นะครับ ผังเลขมีเจ็ดกับเก้า เลขห้าตัวเนี่ย มันแบ่งอยู่นะมันแบ่งเซตของมันอยู่นะ ถ้าจับวินนะ ชุดเนี้ยผมว่าถ้ามันจะเข้าไหมล่ะของเขาเคยเคยจับไหม นะนี่ ผมว่าหก หกเจ็ดหกเก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสองเจ็ดแล้วก็สองเก้านะครับ โดยเฉพาะคู่นี้ก็ดีนะก็สวยนะครับสวยนะบนนะ ไอ้ล่างล่างล่างขอโทษทางนี้ล่างนะเขียนไว้ก่อนเดี๋ยว เอฟ ซี จะ ล่างนะงวดนี้อาจารย์ตรงเพราะงวดที่แล้วก็เข้าเจ็ดเก้า อันนี้มาบนทีนี้ มาบน เก่งจริงหนึ่งงวดที่ผ่านมาเข้าเลยโชะเลย นะครับ งวดนี้เก่งจริงหนึ่ง ชื่อนะครับชื่อเขาเก่งจริง ไม่แน่เขาไม่ตั้งชื่อนะครับ อยู่ที่สองศูนย์ห้าแปดเก้า ชี้ไปที่สอง ตัวล่างชี้ไปที่หนึ่งนะอากาอาจารย์เก่งจริงหนึ่งกับสองเป็นหัวใจหลักของเขาเลยไม่ว่าบนหรือล่าง เขาให้หนึ่งกับสอง นะครับ เก่งจริงสองอยู่ที่สามหกเจ็ด หนึ่งสี่ นะครับเขาไม่มองตัวชนนะเขาประชันกันเลย ไม่ได้มองตัวชนถ้าหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเจ็ด นะ สองศูนย์สองสองสองห้า สองแปดแล้วก็สองเก้า นี่คือเลขล่างนะ แต่เลขบนน่าจะอยู่ตรงนี้นะ เจ็ด แปดเก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่ง นะครับ สูตรตัวเลขมาเหมือนกับงวดที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี ท่านใดมีตัวเลขอยู่ในใจ จับให้เหมือน งวดที่ผ่านมานะ ดีไม่ดีมันจะออก ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่แล้วก็ศูนย์ ห้าเอานะครับงวดนี้บนนะสำหรับบนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เก่งจริง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เลขแอดหนุ่ย ชนกับเลขผม ทุกตัวเลยออกศูนย์สามนะครับ งวดนี้ ชนกับเลขแอดหนุ่ยที่ แปดเก้าแล้วก็ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวจะว่าผมเก่งทีหลัง ไม่ใช่นะ ผมจะบอกให้ดูตามนี้ ผมทำมาครึ่งปีแล้ว รับผิดชอบตัวเลขหมดนะครับนี่ เข้านะเข้านะ เอฟ ซี แต่ไม่รู้ตัวไหนนะ <laughs> บางคนบอกใครก็พูดได้แล้วว่ามันเข้าแต่บางคนพูดว่ามันเข้าแต่มันไม่มีแต่มีนะนี่มีนะนี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ย ตัดห้ากับสองออก มันชนกันที่แปดเก้าศูนย์นะครับ เลข นี่ งวดนี้บน ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้ นะ อย่างนี้แหละนะดูเอาอย่างนี้แหละ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ผม ชอบ เท่าที่ดูตอนนี้ผมดูหนังสือหมดทุกเล่มแล้วทำการบ้านหมดแล้วนะ ผมถึงกล้าพูดว่าเออมันจะมาทิศทางนี้เลขจะมาทิศทางนี้นะครับงวดนี้ เพราะฉะนั้นให้ เอฟ ซี ที่ที่ที่มีหนังสืออยู่ในมือดูตามผมได้เลยนะ ใครมีหนังสือตัวไหนที่ตัวเองซื้อมาชื่นชอบแล้ว ผมเอามาลงเทียบได้เลยเพราะผมมีหนังสือไม่ต่ำกว่าสี่สิบเล่ม ก็เอามาตรวจดูหมดแล้ว ท่านมีเล่มหนึ่งสองเล่มหรือสามเล่มสี่เล่มที่ชอบก็เอามาเทียบกับกับเลขเลขที่ผมมีให้นี่ โอกาสถูกหวยมีเยอะมากๆนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมทำห้าสิบ ห้าสิบแต่โอกาสถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โหนบุรินทร์ หนึ่งสองอีกแล้วนะครับ ของเก่งจริงเขาแม่นเป็นหนึ่งกับสองนะ ตัวนี้เป็นเจ็ดกับแปดนะ ดูค่อนข้างจะยากนะครับงวดนี้ แต่ถ้าจะให้ดูนะ จับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดแล้วก็สองแปดนะครับ นี่ จับแค่นี้นะ แทงบนหรือล่าง เลขชุดนี้อยู่ล่างเพราะฉะนั้นแทงล่างนะครับ เอามาดูให้หน่อยที่อีกสักงวดหนึ่งโหนบุรินเป็นเลขแม่นบนแม่นล่างนะครับ นี่คือโหนบุรินชุดที่ผมอยากให้ดูนะ สามเก้าเจ็ดแปด เลขบนอยู่ที่ เจ็ด แปดเก้านะเลขบนอยู่ที่เจ็ดแปดเก้า สามไปคนเดียวเลยศูนย์สาม นะครับ แต่ล่างจับคู่กัน นะครับนี่เขาจับคู่กันบนล่างนะ แต่มีคู่หนึ่งอ่ะดูสักงวดอีกสักงวดอ่ะ กุมภาอ่ะกุมภานะโหนบุริน โหนบุรินผมไม่อยากใช้เวลามาก โหนบุรินงวดที่ออกเก้าห้ามีห้าไหมไม่มี สี่สาม เขาก็จะติดเก้าตัวหนึ่งสามตัวหนึ่งนะครับนี่ เขาไม่ขาดนะเขาไม่เคยขาดเลขบนล่างบนและล่างนะครับ โหนบุริน ผมพับไว้ให้ดู หกสามศูนย์เก้าขาดเนี่ยหกสามแต่เขาก็ ก็ติดให้เห็นนะพูดง่ายๆติดให้เห็นแต่งวดนี้ งวดนี้หนึ่งสองยืนพื้นหนึ่งกับสอง น่าจะทั้งเล่มหรือเปล่าไม่รู้นะ ติดตามไป เลขบนอยู่ที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เลขล่างอยู่ที่หนึ่งสองสามนะครับ หนึ่งสองสามไป ล่าง เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ บนนะ นี่ดูตามนี้นะครับ ใครมีเลขอยู่ในใจเอามาเสียบกับเลขของผมได้เลยนะครับ อาจารย์หนองลีงวดที่ผ่านมาทำให้ผมอกหักก็เพราะเลขเด่นของท่านนั่นแหละ งวดนี้ให้สองมาหนึ่งสองสาม ให้สองมาน่าจะ มีของแกอยู่นะ ของออเนกหนองลีผมเรียกอาจารย์หนองลีเนี่ย น่าจะมองไปที่ตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้ บางคนก็อาจจะเลยไปถึงสอง แปด สองหก สองเจ็ดแล้วก็สองแปดนี่คือเลขล่างที่น่ามองที่สุดงวดนี้ มันมีหกอีกตัวหนึ่งนะครับที่เด่นๆนะเลขล่างนะ มันมีหกอีกตัวหนึ่งที่เด่นๆตัวรองมันน่าจะเป็นเนี่ยแหละเจ็ด เจ็ดแปดแล้วก็เก้า เราก็เอาสองมาใส่ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า หกเจ็ด หกแปดแล้วก็หกเก้านะครับ เอฟ ซี ครับอเนกหนองหรีงวดที่ผ่านมาให้สี่ไม่เข้านะครับไม่ต้องดูเจ็บใจ <laughs> ขวัญใจของขวัญจากใจ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ มุมแดงไปที่หนึ่งแปดเจ็ดแล้วก็เก้ามุมน้ำเงินไปที่ ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่ง ชนเจ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมานะ งวดที่ผ่านมา ไปที่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นะครับ มุมแดงกับมุมน้ำเงินจับคู่กันที่เจ็ดเก้านะครับ งวดนี้ถ้าเขาจับคู่กันมันจะไปเจ็ดอะไรล่ะ เนี่ยเจ็ดนะเขามีเจ็ดเนี่ยก็มีก็มีอาจารย์หนองลีสอง อาจจะบวกกับสองนะครับหรือหก หรือทั้งเซตก็หนึ่ง สอง สามนะหนึ่ง สอง สาม หกเอามาใส่ถ้าเป็นล่างนะครับ บวกกับหนึ่ง สอง สามแล้วก็หก น่าจะมีให้เห็นนะครับ สามตัวชุดเดียวห้า สองแล้วก็ศูนย์ล่าง สองตัวชุดเดียวสอง ห้านะครับ งวดที่ผ่านมาหกหนึ่งเก้า มาเฉียวทางเจ็ดเก้านะ สามไปเฉียวทางศูนย์สาม ไอเรานึกว่ามันจะจับวินไม่จับนะครับ งวดที่ผ่านมาเลขห้าตัว งวดนี้เลขหนึ่ง สองแล้วก็สามเลขสามตัวนะครับ ตัดเล่น แสดงเขามั่นใจเลขสองมากๆนะครับ นะ เอฟ ซี นะ ผมชักจะใจไปทางเลขสองกับเขาแล้วล่ะ เพราะเก่งจริงเขาก็ไม่ธรรมดานะครับ ยังไงก็เผื่อหัวใจเอาไว้บ้างนะครับ เจียดเอาไปใส่เลขสองบ้างท่านใดที่ชอบตัวอื่นอยู่นะครับ หรือถ้าชอบตัวเลขสองอยู่แล้วก็โอเคหาตัวมาเสียบ ตัวที่มาเสียบน่าจะเป็นเลขคี่นะครับ เอฟ ซี ครับ นะบวกกับเลขคี่นะ สองเนี่ยตัวเดียวเนี่ย เลขคี่มีอะไรเริ่มจากสามนะ สอง สาม สามก็ไม่ได้เพราะมันมีหนึ่ง สอง สามอยู่แล้วมันเหลือไม่กี่ตัวนี่ มันก็เริ่มที่ห้า เจ็ด เก้านะ ห้า เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ดแล้วก็สอง เก้านะครับ ดูช่องแอดตรงนี้แล้วสบายตานะครับ ดูง่ายๆเข้าใจง่ายๆ นี่ก็แม่นอีกเจ้าหนึ่งนะ แม่ชีเมียน งวดนี้สี่กับสาม อาจารย์เอกให้เจ็ดแปดเก้าหนึ่งมาแล้วครับเลขบนอยู่ที่เจ็ดแปดเก้า สี่กับสามเป็นเลขรองเหมือนกันนะครับ ลองดูมีไหมเจ็ดสามเจ็ดสี่ ไม่มีแปดสามแปดสี่ อ่ามีแปดสี่ แปดสามไม่มีเก้าสามเก้าสี่ ไม่มีมองให้มองไปที่แปดสี่สิบแปด ดูนะครับงวด ที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเลขออก ศูนย์นะครับศูนย์สามแล้วก็เจ็ดเก้า หนังสือมันเยอะ <laughs> ก็เลยทำให้ช้าไปนิดนึงนะ หกศูนย์แล้วก็สาม มันตรงนี้นะเห็นไหมครับ เจ็ดยังมีติดอยู่นิดหนึ่งเจ็ดเก้าแต่ตัวนี้เข้าเนี่ยศูนย์สาม จับคู่ไม่มานะครับจับคู่ไม่มา งวดนี้ ถ้าจับคู่ไม่มาเราก็เอาตัวนี้แหละไปจับคู่สี่กับสามนะครับ แต่เขามีอยู่สี่แปดนะ แสนคม แสนคมงวดนี้สามกับสี่ สี่กับสาม เหมือนแม่ชีเมียนนะ โดยเน้นไปที่แปดสี่ นะ อันนี้เลขบนนะครับเลขบน แปดสี่ แปดสาม แปดสี่ด้วยนะถ้ามาถ้ามาก็ต้องเป็นอย่างนี้แปดสาม แปดสี่แล้วก็แปดห้านะครับ ถ้าแปดเดินนะ ต้องครบเซตนะไม่ครบเซตมันไม่ถูกนะจะบอกให้ นะไม่ใช่สามกับสี่นี่จะเข้าเป๊ะเลยนะไม่ใช่นะ มันมีมันมีชุดของมันอยู่ ถ้ามาเนี่ยมันต้องต้องเอาตามเต็มชุดเนี่ยสองสามสี่เนี่ยฮะสองสามสี่ห้าเนี่ยเป็นชุดของเขาล่ะ นะ แต่สองเนี่ยผมว่ามันจะไปล่างผมเลยเน็ตมาทางนี้นะสามสี่แล้วก็ห้านะครับ เอฟ ซี ตามทำ ต้องต้องตามให้ทันตัวเลขถ้าตามไม่ทันแล้วเราก็จะไม่ถูกสักทีหนึ่งนะ เจ็ด กับสามเขาเข้าเจ็ดเก้าและศูนย์สามนะครับ ปกติจะแม่นบนนะนี่จะเป็นแม่นล่างด้วยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับให้โอกาสเรา แต่ผมว่าชุดนี้น่าจะ ไปบน นะน่าจะไปบนอย่าลืมนะ เลขของช่องเรานะเอาให้ครบเซตนะอย่างที่ผมพูดแหละต้องมีครบเซตมัน มันถึงจะเข้ามันถึงจะถูกถ้ามัน ถ้าจะเอาตัวใดตัวหนึ่งมาโอ้ยตัวนี้แม่นนะไม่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 ใช่นะครับไม่ใช่ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเขาบอกให้กดกระดิ่งท่านจะ ได้รับการแจ้งเตือนที่หน้าฟีดของท่านนะครับ เมื่อผม โหลดวิดีโอลงไปนะครับ ผมก็ค่อยๆเข้าใจไปเรื่อย <laughs> นะ ทำงานก็ต้องเข้าใจศึกษาไปเรื่อยก็ค่อยๆนะไม่รู้ช่องผมมีกระดิ่งหรือเปล่ามีช่องกดติดตามหรือเปล่า แฟนคลับหรือ เอฟ ซี จึงอืดอืด <laughs> กระตุกกระติกทีละร้อยสองร้อยทีละหนึ่งทีละสอง <laughs> ยังไงก็เห็นใจซึ่งกันและกันนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยและกดกระดิ่งนะเขาว่า กดไลค์กดแชร์นะครับ กราบขอบพระคุณมาก ขาดไม่ได้นั่นก็คือการกราบขอบพระคุณเจ้าของนิตยสารเก่งจริง เขาเก่งสมชื่อนะครับงวดนี้เจ้าแม่ทองมาเข้าแน่นอนนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้น สองตัว มาตัวคือตัวอะไร สองกับเจ็ดจริงๆผมอยากให้หนึ่งกับสองนะเป็นเลขหน้าปกแต่ว่าเขาว่าจับคู่เลยเขากะจับคู่เลยว่างั้นเถอะ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเจ้าของเก่งจริงขอให้ท่านร่ำรวยก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า ติดตามกันต่อไปนะครับขอขอบคุณมาก สวัสดีครับ